ในบ้านจังหวัดครับก็มีการจัดกิจกรรมเพื่อเทิดพระเกียรตินะครับเนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า สิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตามแนวพระราชดำริเรื่องของผ้าไทยใส่ให้สนุกครับ นายอนุพงศ์สุขสมนิตนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับเป็นประธานพิธีเปิดกรวยถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนข้าราชการภาคส่วนเครือข่ายภาคเอกชนเข้าร่วมในพิธีซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณลานโคปุระเกาะกลางน้ำห้วยน้ำค่ำอำเภอเมืองศรีสะเกษเพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ครับ โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาพระองค์อุทิศพระองค์ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งการสืบสานรักษาและต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทยตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยภูมิปัญญาหัตถกรรมพื้นบ้านไทยที่สืบทอดงานศิลปะอันเป็นเอกลักษณ์ของไทย นอกจากนี้ยังทรงสร้างแรงบันดาลใจนะครับและแบ่งปันองค์ความรู้ให้แก่วงการผ้าไทยทรงมีพระราชวินิจฉัยนะครับอันแนว นำแนวคิดอันเป็นสากลมาสู่การพัฒนาต่อยอดมรดกภูมิปัญญาผ้าไทยเพื่อให้ผ้าไทยเป็นสิ่งที่สามารถแสดงเรื่องราวอัตลักษณ์วัฒนธรรมประจำถิ่นและสามารถนำไปออกแบบและตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายให้สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันอย่างเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยตามแนวพระราชดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกครับโอกาสสำคัญดังกล่าวนี้ครับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดศรีสะเกษก็ได้มีการจัดเดินแบบเทิดพระเกียรติด้วยการแต่งกายชุดลาย พระราชทานโดยมีนายแบบนางแบบจากสำนักงานพัฒนาชุมชนทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอได้ร่วมเดินแบบเพื่อโชว์สีสันอันโดดเด่นและอัตลักษณ์ของลายผ้าพระราชทานแต่ละชนเผ่านำนะครับทั้งสี่ชนเผ่าซึ่งประกอบไปด้วยเผ่าเขมรเผ่ากุยเผ่าเย่อและก็เผ่าลาวโอกาสนี้ครับนางสาวชนมนัสรอดบุญธรรมครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษก็ได้มีโอกาสร่วมเดินแบบในเทือนี้นำครับ